คุณผู้ชมครับ แม่งโคตรพีคคราวนี้ไม่ใช่แค่ไทยที่เดือดแล้วนะ แต่เวียดนามเองก็ลุกขึ้นมาซัดกัมพูชาแบบไม่ไว้หน้า คอมเมนต์เวียดนามแม่งพูดตรงๆเลยว่าเขมรเนรคุณไทย ไทยเคยช่วยพวกมึงหนีตาย แต่วันนี้เสือกหอบไม้ไผ่มารื้อรั้วไทยซะงั้น ไอ้พวกเห็บหมา เวียดนามหัวเราะเยาะเลยครับ บอกว่าฮุนเซนแม่งโคตรน่าสมเพชปากบอกจะทำสงครามใหญ่ ปากบอกไม่มีถอยทัพแน่ แต่ของจริง อาวุธไม่มี กองทัพไม่พร้อม ต้องลากชาวบ้าน ลากพระออกมาขวางปืนไทยแทน นี่แหละโฉมหน้าผู้นำกัมพูชา ไม่ใช่แม่ทัพ แต่เป็นตัวตลกการเมืองที่เอาประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ แล้วอย่าลืมนะครับคำนี้ไม่ได้ออกจากปากไทยเรา แต่เป็นเวียดนามที่แม่งด่าซ้ำด่าแรงกว่าไทยเราอีกเว้ย มาฟังข่าวหัวข้อวันนี้กันครับ เวียดนามไม่เข้าข้างกัมพูชา คุณผู้ชมครับ กูบอกเลยนะ เรื่องนี้มันสะท้อนชัดเลยว่า กัมพูชาแม่งอยู่คนเดียวบนโลก เพราะแม้แต่เวียดนามประเทศเพื่อนบ้านที่เคยมีปัญหากันเอง ยังเลือกที่จะอยู่ข้างไทย สื่อเวียดนามลงข่าวกันทีๆว่า เหตุการณ์บ้านหนองหญ้าแก้วคือ การที่กัมพูชาล้ำเส้นเข้ามา บุกมาเรื้อรั้วลวดหนามที่ตั้งอยู่ในดินแดนไทยแบบหน้าด้านๆ ทั้งที่ไทยเราไม่ได้มีใครไปบุกรุกพวกมันก่อน ที่แห่งนี้ไม่ใช่เขตพิพาทอย่างที่มันอ้าง แต่เป็นเขตแดนไทยชัดๆ แล้วกลับมาทำเหมือนแผ่นดินนี้มันของตัวเอง กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ากับความหน้าด้านของพวกมัน สิ่งที่น่าสนใจคือคอมเมนต์ชาวเวียดนามครับ เขาไม่ได้พูดแบบกลางๆนะ แต่แม่งพูดตรงๆเลยว่าเขมรเนรคุณไทยชัดเจน เขายกอดีตขึ้นมาเตือนว่า ตอนกัมพูชาหนีตายจากฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไทยนี่แหละที่เปิดประตูรับ ไทยนี่แหละที่ยอมแบกรับภาระ เอาข้าว เอาน้ำให้มันแดก เอาพื้นที่ให้อยู่ชั่วคราว เพื่อประคองชีวิตพวกมัน แต่วันนี้พวกมันกลับใช้ความช่วยเหลือนั้นเป็นข้ออ้างว่า พวกมันอยู่ที่นี่กันมานานแล้ว และอยากยึดพื้นที่อยู่เป็นบ้านถาวร ไอ้พวกเหี้ย แถมยังย้อนมารื้อรั้ว มาทำลายทรัพย์สินของไทยอีก เวียดนามบอกชัดเลยว่า สิ่งที่ไทยทำถูกต้องแล้ว โดยเฉพาะการใช้กระสุนยาง เป็นการตอบโต้ที่เหมาะสมที่สุด นี่คือการควบคุมสถานการณ์แบบมาตรฐานสากล ไม่ใช่การใช้กำลังเกินกว่าเหตุ แถมยังใจเย็นเกินไปด้วยซ้ำ บางคอมเมนต์จากเวียดนามถึงกับบอกว่า ถ้าเป็นพวกเราเจอแบบนี้นะเขมรได้เละคาตีนพวกกูแน่นอน พูดง่ายๆก็คือ เวียดนามเขามองเห็นตรงกับไทยว่า กัมพูชากำลังทำตัวเป็นผู้บุกรุกที่เนรคุณ และสิ่งที่ไทยตอบโต้ไปนั้นไม่ใช่แค่ถูกต้อง แต่ยังสุภาพเกินไป เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขมรทำใช่ครับ กูเห็นด้วยทุกประการ เพราะกูมองว่ามันยังน้อยไปไอสัตว์ นี่แหละครับจุดที่ทำให้เห็นชัดว่า แม้แต่ประเทศที่ไม่ได้รักไทยเป็นพิเศษอย่างเวียดนาม ยังเข้าใจสถานการณ์ ดีกว่าที่กัมพูชา พยายามบิดเบือน เรียกได้ว่าในสายตาเพื่อนบ้านเอง กัมพูชาแม่งก็สถุนเกินเยียวยา จนไม่มีใครอยากเข้าข้างแล้วจริง ๆ ดีแล้วที่เวียดนามเด็ดขาดสร้างรั้วกั้นพวกแม่งเขมรถาวร ซึ่งกูก็โคตรอยากให้การสร้างรั้วเกิดขึ้นในบ้านกูจริง ๆ แต่ดูท่าจะยากเพราะตัวเหี้ยบ้านกูมันเย็บเกิน หัวข้อที่ สอง การวิจารณ์ฮุนเซนและรัฐบาลกัมพูชา คุณผู้ชมครับ เวียดนามไม่ได้หยุดแค่ด่ากัมพูชาเนรคุณไทยนะ แต่ยังหันกระหน่ำไฟใส่ฮุนเซนเต็มๆ แบบไม่ปราณีเลย เขามองฮุนเซนเป็นผู้นำปากเก่งแต่กาก พูดจะเปิดสงครามอย่างยิ่งใหญ่ทำโชว์อาวุธ แต่ไม่มีปัญญาได้ใช้ เพราะอาวุธที่มีเสือกอยู่ในการตัดสินใจของพี่จีน ฟังเหมือนโวหารแสดงอำนาจ แต่พอถึงเวลาจริง ๆ อาวุธไม่มี รถถังไม่พร้อม กองทัพแม่งก็ร่อแร่ สุดท้ายต้องลากเอาประชาชนตัวเปล่า ออกไปยืนขวางกระสุนไทยแทน เพื่อแลกกับเงินถึงร้อยบาทไม่กูก็ไม่รู้ เวียดนามบอกเลยว่านี่มันไม่ใช่ยุทธศาสตร์ เพราะกองทัพจริง ๆ ไม่ได้ถูกส่งมาแนวหน้า แต่กลับเอาชาวบ้าน เอาผู้หญิง ผู้เฒ่า พระสงฆ์มายืนแทนปืนใหญ่แทนเกราะเหล็ก นี่มันคือความล้มเหลวของผู้นำที่ใช้คนเป็นโล่มนุษย์ เวียดนามยังจิกอีกว่าฮุนเซนแม่งหมกมุ่นแต่กับการใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ ไม่ว่าจะเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ หรือการสร้างภาพ เวลาจะรบใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ เวลาเศรษฐกิจตกต่ำใช้ประชาชนเป็นแรงงานถูกๆ เวลาจะสร้างโครงการใหญ่ ขับไล่ประชาชนออกจากที่ดินทำให้คนไร้บ้าน พูดง่ายๆก็คือในสายตาคนเวียดนามฮุนเซนแม่งไม่ได้เป็นผู้นำประเทศด้วยซ้ำแต่เป็นนายทุนขี้ขลาด ที่เก่งแต่ผลักภาระไปให้ประชาชน ประเทศที่มีผู้นำแบบนี้ ต่อให้มีทรัพยากรแค่ไหน ต่อให้คนเก่งเพียบ ก็ไม่มีอนาคตทั้งนั้น เรียกได้ว่าเสียงจากเวียดนามมันแรงจนสะท้อนตรงใจหลายคนในไทยเลยครับ เพราะสิ่งที่เขาพูดมันคือความจริงที่เราเองก็เห็นทุกวันจากการกระทำของรัฐบาลกัมพูชา แล้วอย่าลืมครับว่าคำพวกนี้ไม่ได้ออกจากปากไทยเรา แต่เป็นเวียดนามที่เคยเป็นศัตรูกับกัมพูชามาก่อน พอมาเจอเหตุการณ์นี้อีกที เขาก็ยิ่งย้ำว่าฮุนเซนแม่งเลวซ้ำรอยเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
หัวข้อที่ สาม บทเรียนจากอดีต การเปรียบเทียบกับเวียดนาม คุณผู้ชมครับ เรื่องมันตลกร้ายตรงนี้เลย เพราะสิ่งที่กัมพูชาทำกับไทยในวันนี้ แม่งก็เคยทำกับเวียดนามมาแล้ว เวียดนามเองออกมาพูดเลยว่า ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขมรใช้ประชาชนเป็นเกราะกำบัง ย้อนกลับไปตอนชายแดนเวียดนามกัมพูชาปะทะกัน กัมพูชาก็ลากชาวบ้านออกมาหน้าแนวรบเหมือนกันเป๊ะเป๊ะ แต่ความต่างมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนั้นเวียดนามยังไม่สะดวกลงมือเต็มกำลัง ก็เลยปล่อยผ่านบ้าง แต่พอมาเจอกับไทย บอกเลยว่าภาพมันต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะไทยเราไม่ได้เล่นตามเกมสกปรก ไม่ได้ลากประชาชนออกไปเสี่ยง แต่เรามีกองทัพจริง ระบบจริง และมาตรการสากลที่พร้อมตอบโต้ทุกเมื่อ เขมรแม่งเล่นเกมซ้ำเดิมไม่รู้จักจำ ใช้วิธีเดิมๆเอาประชาชนออกมาทำสงครามแทนทหาร แต่ดันลืมว่าไทยไม่ใช่เวียดนาม ไทยไม่ไม่ใจอ่อนไม่เล่นด้วยแล้วในตอนนี้ ถ้าไทยเอาจริงเมื่อไหร่กัมพูชามีแต่ตายกับตาย เพราะนี่ไม่ใช่ยุค สามสิบสี่สิบ ปีก่อนที่โลกยังไม่จับตา วันนี้กล้องทุกตัวจับอยู่กลางชายแดน และไทยก็ใช้มาตรการที่ทั้งเด็ดขาดและถูกต้องตามกติกาโลก พูดง่ายๆเลยนะครับ เวียดนามมันกำลังสะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาแม่งคิดว่าฉลาด แต่จริงๆ คือโง่ซ้ำซาก เคยพลาดมาแล้วกับเวียดนาม แต่ไม่เข็ด วันนี้มาทำซ้ำกับไทยอีก ก็นับถอยหลังวันพังชัดๆ หัวข้อที่ ห้า การสนับสนุนไทยจากชาวเวียดนาม คุณผู้ชมครับ อันนี้โคตรเด็ดเลย เพราะเวียดนามแม่งไม่ได้แค่ไม่เข้าข้างกัมพูชานะ แต่ดันเชียร์ไทยกันออกนอกหน้าเลยด้วยซ้ำคอมเมนต์เพียบเลยที่บอกว่าไทยทำถูกแล้ว จัดการให้มันหนักๆไปเลย บางคนถึงกับบอกว่าไทยใจดีเกินไปแล้วด้วยซ้ำถ้าเป็นเวียดนามนะเขมรเละตั้งแต่วันแรก โคตรเดือดครับ นี่ไม่ใช่แค่เสียงข้างทาง แต่มันเป็นเหมือนเสียงปรบมือให้ไทยออกหมัดใส่กัมพูชาแบบไม่ต้องลังเลเลย เวียดนามหลายคนยังเสนอแนะอีกด้วยว่า ไทยควรสร้างรั้วคอนกรีตให้แน่นหนา ปรับแผนที่ให้ชัดเจน อย่าอ่อนข้อให้เขมรแม้แต่นิดเดียว พูดตรงๆเลยนะครับ เหมือนเขามองว่าไทยยังใจเย็นเกินไป ทั้งที่เรายิงแค่กระสุนยางตอบโต้แบบมาตรฐานสากล แต่เขาเชียร์ให้จัดเต็มไม่ต้องเหลือที่ยืนเลย นี่มันไม่ใช่แค่กำลังใจเลยนะครับ มันคือเสียงหนุนตรงจากประเทศเพื่อนบ้านที่เคยเป็นคู่พิพาทกับกัมพูชาเอง เขารู้พิษสงพวกมันดี เขาถึงกล้าออกมาบอกว่า ไทยควรเด็ดขาดกว่านี้อีก สรุปคือเวียดนามแม่งเปลี่ยนบทจากผู้ชมข้างสนาม กลายเป็นโค้ชข้างสนาม เชียร์ไทยให้บุกยับยับใส่เขมรเลยทีเดียว หัวข้อที่ ห้า การมองเกมการเมืองของกัมพูชา คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้เวียดนามเขาอ่านเกมขาดเลยนะ ว่าฮุนเซนแม่งไม่ได้คิดจะรบจริงจังหรอก แต่กำลังเล่นละครสกปรกอยู่ตั้งหาก เวียดนามคอมเมนต์ชัดเลยว่าฮุนเซนกำลังยั่วยุไทย พยายามลากไทยให้ผิดก่อน ถ้าไทยหลุดใช้ความรุนแรงเกินเหตุ ถ้ายิงถูกชาวบ้านตายปุ๊บเขมรก็จะรีบหยิบเรื่องนี้ไปฟ้อง ยู เอ็น กดดันไทยทันที นี่แหละครับคือเกมหมากสกปรกที่ไม่ได้สู้เพื่อศักดิ์ศรี แต่สู้เพื่อแต้มการเมืองล้วนๆ เวียดนามยังด่าอีกว่าการที่ฮุนเซนเอาประชาชนไปยืนแนวรบ แล้วบอกว่าเราไม่ใช้ความรุนแรงนี่ มันคือการหลอกตาโลก จริง ๆ แล้วการผลักให้คนบริสุทธิ์ไปตายแทนตัวเอง มันเลวร้ายไม่ต่างจากเขมรแดงในอดีตเลยด้วยซ้ำแค่เปลี่ยนเวทีเท่านั้นเอง ชาวเวียดนามถึงกับบอกว่า นี่ไม่ใช่สงครามนะ แต่มันคือเกมสกปรกที่เขมรกำลังเล่น เอาประชาชนมาทำเป็นหมาก เอาศาสนา เอาพระมาเป็นโล่มนุษย์ เอาความจนของคนมาเป็นเครื่องต่อรอง แล้วถามจริง ๆ ครับ แบบนี้เรียกว่ารัฐบาลเพื่อประชาชน หรือมันคือรัฐบาลที่กินเลือดประชาชนกันแน่วะ พูดไม่ง่ายเลยครับ เวียดนามเขาเห็นหมดแล้วว่าฮุนเซนไม่ได้สู้เพื่อประเทศ แต่สู้เพื่อตัวเองและครอบครัว เกมนี้ไม่มีเกียรติอะไรเลย มีแต่ความน่าละอายที่ทำให้เพื่อนบ้านรังเกียจมากขึ้นเรื่อยๆ คือกูจะบอกให้ฟังนะ ขนาดเพื่อนบ้านยังรู้หมด ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร แต่หันกลับมาดูบ้านเราสิ ผู้นำรู้อยู่เต็มอก แต่เลือกที่จะเข้าข้างพวกเขมรเห็บหมานี่หรือเปล่า คุณผู้ชมล่ะ คิดว่าไงครับ
หัวข้อที่ หก สรุปมุมมองเวียดนาม ไทยถูกต้อง กัมพูชาตกต่ำ คุณผู้ชมครับ พออ่านคอมเมนต์เวียดนามไล่มาเรื่อยๆ กูบอกเลยว่า มันคือคำตัดสินจากเพื่อนบ้านที่ชัดเจนที่สุด เวียดนามสรุปตรงกันหมดว่า ไทยทำถูกแล้ว การใช้กระสุนยาง การสร้างแนวป้องกัน การสร้างรั้วคอนกรีต มันสมเหตุสมผลที่สุด ไม่ได้เกินขอบเขต ไม่ได้ละเมิดใคร แต่เป็นการปกป้องแผ่นดินตัวเอง แบบตรงไปตรงมา ในขณะที่กัมพูชานั้นแม่งตกต่ำทุกทาง ผู้นำถูกมองว่าขี้ขลาด เอาประชาชนบังตัวเอง กองทัพถูกดูถูกว่าไร้น้ำยา อาวุธไม่พร้อม การเมืองถูกประณามว่าสกปรก เอาศาสนา เอาพระ เอาคนจนมาเป็นเครื่องมือ ประเทศที่มีผู้นำแบบนี้ ต่อให้มีทรัพยากรมหาศาล ก็ไร้ค่า ไม่มีอนาคต เนี่ยไม่ใช่คำพูดไทยนะครับ แต่เป็นเพื่อนบ้านที่เคยเจ็บมากับเขมรแล้ว แล้ววันนี้เขายังมองตรงกันกับเราเป๊ะๆ นี่คือภาพลักษณ์ที่เวียดนามสะท้อนออกมาให้โลกเห็นชัดๆว่าฮุนเซนแม่งกำลังพาประเทศจมดินด้วยตัวเอง ไม่ใช่ใครทำ พูดได้คำเดียวครับ เวียดนามแม่งกลายเป็นกระบอกเสียงแทนไทยไปแล้วด้วยซ้ำและสิ่งที่เขาพูดมันแรงกว่าที่ไทยเราพูดเองอีก ขนาดชาติอื่นยังเกลียดมันขนาดนี้ และตัดกลับมาที่ไทยเรา กูละท้อแท้มาก คัดค้านการสร้างรั้วชายแดน กูละหัวจะปวด พ่องตาย พูดมาได้ เอาละครับวันนี้ก็มีแค่นี้ ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ลุงม๊วฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ